สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในเจาะลึกวิชอค่ะ ซึ่งคำถามก็คือ
ถามว่าทำไมกีดิมกับโฟเทียดูจะไม่ชอบเดียตี้หรอฮะ บอกตลอดว่าไว้ใจไม่ได้
จริงๆแล้วกีดิมกับโฟเทียก็คือเป็นคนที่หาประโยชน์จากเจก็เลยรู้สึกไม่พอใจที่มีคนมาหาประโยชน์จากเจเหมือนกัน
อ๋อเป็นพวกกั๊กเป็นกั๊กกั๊ก
ใช่ จริงๆแล้วก็ห่วงเจแหละไม่อยากให้เจโดนเสียเปรียบอ่ะนี่พูดใน
อื
พูดในทางที่ดีนะประมาณนี้
ม ก็คือรักแหละดูออก
รักแหละดูออกอ่ะมาต่อไปคำถาม
อ่ะ คำถามอ่ะถามว่า อันนี้ยากอ่ะพี่กันคะในเล่ม6หน้าที่63มีส่วนที่บอกว่าท่านยายเมิ่งโดนพิษค่ะ
อ๋อส่วนเนี้ยตอนแรกพี่ตอบว่าไม่โดนใช่ไหมท่านยังไม่เคยโดนพิษใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วพอไปอ่านจริงๆแล้วอ่ะพี่อาจจะเข้าใจผิดเพราะพี่ตอนพี่เขียนพี่มีการปรับแก้เรื่องตรงเนี้ยหลายครั้ง
อืม อืมอืม
แต่สุดท้ายได้ตามเนื้อเรื่องของในหนังสือมันคือท่านยายเมิ่งถูกพิษจริงๆค่ะถูกพิษที่เจซัดเข้าไปเพราะว่าท่านคือเจจะไปช่วยบิมนั่นแหละโอเค
อ๋อ บิม อีกอันถามเหมือนกันเลยเจเดเล่ม2หน้าที่ 90 บรรทัดที่3จากข้างล่าง
หน้าที่ 90 ไหนจะเล่ม2
มันยังไม่ได้แกะจะให้แกะเลยไหม
เดี๋ยวเปิดในนี้ก็ได้เปิดในไอเปิดในเว็บ
อ่ะ เออ
เจเดเล่มอะไรนะ
เล่ม2
เล่ม2
หน้าที่90
หน้าที่90
บรรทัดที่3จากข้างล่าง
หน้าที่90 90 90หน้าที่
บรรทัดที่3จากข้างล่าง
จนกระทั่งแมทธิวกินอาหารเสร็จเขาก็เปิดขวดน้ำ อ๋อ เลมอนโซดาในเทลงในกล่องอาหารแล้ววางให้ตัว R R นี่ไม่มีอะไรค่ะมันคือมันเป็นความผิดพลาดของงานบรรณกิจค่ะน้องที่มีเขามือเขาอาจจะไปโดนตอนที่แก้ครั้งสุดท้ายก่อนที่คือเวลาทำหนังสือเนี่ยมันจะต้องมีการส่งไปให้โรงพิมพ์พิมพ์ออกมาแล้วมีการตรวจแก้อีกรอบหนึ่งแล้วมีการแก้ไฟล์อีกรอบนึงเป็นรอบ final แล้วมันคงมีการพลาดของนิ้วบกที่แก้ค่ะแล้วมือไปโดนตัว R ยาวก็ไม่มีอะไรค่ะก็อ่าน
อ๋อถึงว่าน้องถึงได้เขียน ว่าส่วนล่าง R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  หมายถึงอะไร
ก็ไม่มีอะไรค่ะให้ทอสกินน้ำเฉยๆก็คือตัดไปคือมันเป็นมือไปโดนเฉยๆพลาดไปค่ะมันก็เหมือนกับตอนที่ตอนนี้ในจัดในโฮมิไทยก็จะมีตัวสอนภาษาอังกฤษอยู่
อ๋อก็คือพลาดไป
3-4 ตัว มันพลาดไปตอน
ต้องขออภัยด้วย
ใช่ค่ะเพราะบก.ค่อนข้างอายุเยอะแล้วค่ะต้องขออภัยด้วยนิดนึงนะคะ
อันนี้ตอนในเมื่อมา JJ 2แล้วเราก็ตอบไปพร้อมกันเลยนะว่ามาลอนฮอปกินปัจจุบันใช้นามสกุลอะไร
มารอนฮอปกินปัจจุบันใช้นามสกุลฮีปไหม ฮีป
อ้าวพี่ยังไม่รู้เลยเหรอ
มันจำไม่ได้แล้วไงคือมันแบบมันนานแล้วอ่ะมันเขียนแล้วก็ delete ทิ้งแล้วพี่เวลาเขียนอ่ะ ก็จะมี
ได้ยัง
ก็มีอยู่ในจริงๆแล้วไม่ถามนี้ก็คือแสดงว่าอ่านไม่ละเอียดเพราะว่าจริงๆมันชื่อนามสกุลของมารอนมันอยู่ในหนังสืออยู่แล้วก็คือจริงๆพูดอยู่ในหลายตำแหน่งแต่ว่าตำแหน่งที่พี่เปิดสุ่มๆดูก็คือหน้า65เนี่ยค่ะก็คือเขียนชื่อชัดเลยว่าชื่อมารอนฮีป
โอเค
ฮอฮีฮอนกคู่สระอีปอปลาสอเสือกลัน
โอเคมารอนฮีปนะคะน้องๆโอเค งั้นแค่นี้นะคะถ้ามีคำถามอะไรเก็บไว้ชอก็
บ๊ายบาย
ถามมาได้
อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับ1คือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด Follow นะคะหรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่2คือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ IG ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง IG เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้ง3ช่องทางอย่าลืมกดทั้ง3ช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้ง3ช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ